วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำความรู้จัก Shadow และสมาชิกรุ่นบุกเบิกแห่ง Shadow Garden เจ็ดเงาคือสมาชิกรุ่นบุกเบิกของ Shadow Garden ซึ่งได้รับพลังโดยตรงมาจาก Shadow ได้แก่ อัลฟา เบต้า แกมมา เดลต้า เอปไซลอน ซีตา และอีตา แต่ก็ยังมีนัมเบอร์บางคนที่ได้รับพลังโดยตรงจาก Shadow เช่นกัน ชื่อของเหล่าเจ็ดเงานั้น reference มาจากตัวอักษรของภาษากรีก Shadow หัวหน้าองค์กรแห่ง Shadow Garden คำว่า Shadow นอกจากจะสื่อความหมายได้ถึงเงาแล้ว ก็ยังสามารถสื่อได้ถึงร่มเงาที่หลบภัยเหมือนที่ Shadow ได้ช่วยเหล่าเจ็ดเงาไว้ได้เช่นกัน อีกทั้งยังสื่อได้ถึงความไม่ชัดเจน สลัว ลึกลับ น่าสงสัย ความไม่ไว้วางใจ การอำพราง และการปกปิด ความหมายของเลข ศูนย์ ในทางคณิตศาสตร์คือเลขพิเศษที่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น เพราะไม่ว่าจะเอาเลขอะไรมาอยู่ด้านหน้าหรืออยู่ด้านหลัง ก็ไม่มีค่าเป็นศูนย์ ศูนย์ยังหมายถึงความว่างเปล่า การสูญสิ้น อีกทั้งศูนย์ยังสื่อถึงศูนย์ ศูนย์รวมจิตใจ ศูนย์ยังสื่อความหมายไปถึงการเริ่มต้น การเริ่มต้นไปในทางที่ดีหรือไม่ดีก็เป็นได้ ศูนย์ยังสื่อถึงความเป็นนิรันดร์และความเป็นอมตะ เพราะศูนย์เป็นวงกลมไม่มีจุดสิ้นสุด อัลฟา เอลฟ์ที่ได้รับการช่วยเหลือจาก Shadow เธอจึงรู้สึกซาบซึ้งใจเป็นอย่างมากที่ได้ช่วยเธอเอาไว้ และเทิดทูนเขา เธอเป็นสมาชิกคนแรกและเป็นหนึ่งในเจ็ดเงา เธอค่อนข้างมีความสนิทสนมกับ Shadow เป็นอย่างมาก ซึ่งจะเห็นได้ชัดจากการที่เธอเรียก Shadow ว่านาย และเธอยังเป็นผู้บัญชาการที่แท้จริงแห่ง Shadow Garden ที่ Shadow Garden เติบโตได้อย่างรวดเร็ว ก็เพราะความเก่งกาจจนเกินไปของเธอนั่นเอง หนึ่ง สื่อถึงพลังความมุ่งมั่น การเริ่มต้น การรวมเป็นหนึ่ง มีความสุขุม ฉลาด รอบคอบ หรืออาจมีความหมายถึงความโดดเดี่ยวก็ได้ สื่อถึงความเป็นผู้นำ ผู้เป็นศูนย์รวมจิตใจขององค์กร เป็นบุคคลที่ทรงพลัง มีความกล้าหาญ มีความมุมานะ ความทะเยอทะยาน รักอิสระ เบต้า สมาชิกลำดับที่สอง เป็นหนึ่งในเจ็ดเงา เธอเป็นสาวกอันดับหนึ่งของ Shadow การเขียนจดบันทึกสงครามท่าน Shadow ฉบับสมบูรณ์ เกร็ดเล็ก เกร็ดใหญ่ บันทึกสงครามท่าน Shadow ฉบับสมบูรณ์ คือการเขียนจดบันทึกถึงวีรกรรมต่างๆของ Shadow โดยเธอเอง เออ เอาล่ะ กลับเข้าเรื่อง บันทึกสงครามท่าน Shadow ฉบับสมบูรณ์ คือความหมายในการใช้ชีวิตของเธอ ซึ่งมักจะมีการเสริมเติมแต่งเนื้อหาให้มีสีสันอยู่บ่อยๆ เธอใช้ความสามารถในเชิงวรรณกรรมให้เกิดประโยชน์ด้วยการเป็นนักเขียน ภายใต้นามปากกา นัตสึเมะ มีผลงานชื่อดัง เช่น โรมิโอกับจูลิเอตตา ซินเดอเรลล่า หนูน้อยหมวกสี่ชาติ สอง สื่อถึงจินตนาการ สื่อถึงความสมดุล ความแตกต่าง หรือความขัดแย้ง และสามารถสื่อได้ถึงนิสัย เป็นคนช่างฝัน มีอารมณ์ศิลปิน มองโลกในแง่ดี และเป็นคนเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อผู้อื่น แกมม่า สมาชิกเจ็ดเงา ลำดับที่สาม มันสมองแห่ง Shadow การ์เด้น และศูนย์กลางกิจการภายในองค์กร เธอเป็นที่รู้จักกันในโลกเบื้องหน้าในฐานะลูน่า ประธานของร้านมิสึโกชิ มีมันสมองอันชาญฉลาด แต่ความสามารถด้านกายภาพของเธอนั้นเข้าขั้นวิกฤต เพราะความสามารถในการต่อสู้นั้นเธอด้อยที่สุดในหมู่ของเจ็ดเงา แม้จะฝึกฝนทุกวันด้วยความพยายาม ความใฝ่ฝันที่อยากจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับ Shadow แต่ความพยายามนั้นไม่ผลิดอกออกผล สาม สื่อถึงความกล้าหาญ รักอิสระแบบไม่มีแก่นสาร ชอบใฝ่หาความรู้ ชอบเรียนรู้ รักความยุติธรรม ระวังเรื่องการเจ็บป่วยจากการทำงาน สื่อถึงสติปัญญา เดลต้า สมาชิกเจ็ดเงาลำดับที่สี่แห่งเผ่าสุรกายสุนัข ได้รับการช่วยเหลือจาก Shadow ตอนที่กลายเป็นปีศาจสิงสู่ ขยายความ ปีศาจสิงสู่คือโรคที่ผู้ที่มีสายเลือดของวีรชนในตำนานที่ได้โค่นล้มเดียโบลอสและโดนคำสาปเล่นงาน และถูกเผ่าไล่ล่า เธอมีพรสวรรค์ด้านการต่อสู้ ถูกเรียกว่ายุทโธปกรณ์จู่โจมพิเศษเดลต้า ว่ากันว่าถ้านับแค่เรื่องความสามารถในการต่อสู้เพียงอย่างเดียว เธอมีความแข็งแกร่งที่สุดในหมู่เจ็ดเงา เธอมีประสาทสัมผัสทั้งห้าที่เฉียบคม และถนัดการออกไล่ล่าโดยลบกลิ่นอายของตัวเอง แต่เนื่องจากความโง่ของเธอจึงไม่ถูกกับเล่ห์กลต่างๆมากนัก สี่ สื่อถึงสติปัญญา มีไหวพริบ ฉลาดในการวางตัว เธอมักจะทำตัวดีต่อผู้ที่แข็งแกร่งกว่าเธอ เป็นคนฉลาด และสี่ ในภาษาญี่ปุ่น แปลว่าชิ ซึ่งพ้องเสียงกับคำว่าตายในภาษาญี่ปุ่น เพราะนิสัยของเธอนั้นคือการฆ่าไม่เลือกหน้า แต่ก็สามารถสื่อในถึงสิ่งที่ดีได้เช่นกัน เช่น โคลเวอร์สี่แฉก โคลเวอร์สี่แฉกนั้นเป็นโคลเวอร์ที่นำพาซึ่งความโชคดีมาให้ และส่วนมากจะมีเพียงแค่สามแฉกเท่านั้น เอปไซลอน สมาชิกเจ็ดเงา ลำดับที่ห้า เป็นเอลฟ์ร่างเล็ก เธอถนัดด้านการควบคุมพลังเวทอย่างละเอียดละออ จนถูกเรียกว่าผู้แม่นยำเอปไซลอน เพราะการทำอะไรบางอย่างให้ได้เป็นธรรมชาตินั้นจำเป็นต้องมีการควบคุมพลังเวทมนต์ที่แม่นยำสูง และเธอนั้นยังจงเกลียดจงชังเบต้าเป็นอย่างมาก ห้า พลังแห่งปัญญาผู้บรรลุ มีความสุขสบาย มีจินตนาการ มีเสน่ห์ จิตใจดีเมตตา ร่ำรวย ความมุ่งมั่น ความเพียรพยายาม ซีต้า สมาชิกเจ็ดเงาลำดับที่หก ข้อมูลของเธอนั้นยังไม่ปรากฏเป็นที่แน่ชัด เราอาจจะได้เห็นบทบาทและความสามารถของเธอในอนิเมะที่กำลังจะฉายในอนิเมะชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงา หก พลังแห่งศิลปวิทยา มีจินตนาการ รักอิสระ มีโลกส่วนตัว จิตใจดี มีการทำงานที่ดี แต่หกก็สามารถสื่อได้ถึงปีศาจเช่นกัน เช่นหมายเลข หกหกหก อีตา สมาชิกเจ็ดเงาลำดับที่เจ็ด ข้อมูลของเธอนั้นปรากฏในนิยายชีวิตไม่ต้องเด่นขอแค่เป็นเทพในเงาเล่มที่สี่ จากการพูดถึงของเบต้านั้น เธอค่อนข้างมีนิสัยในการชอบการทดลองเป็นอย่างมาก เจ็ด สื่อถึงความโศกเศร้า เป็นคนรักอิสระ ไม่ชอบตามใคร และมีความคิดเป็นของของตัวเอง มีทิฐิแรงกล้า และอาจสื่อถึงความเก่า นาน ล่าช้า อุปสรรคขัดข้อง ทุกโศก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการแนะนำตัวละครหรือการพูดถึงบทบาทหน้าที่ของตัวละครนั้นๆนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ตั้งใจทำเป็นอย่างมากเลยนะครับ ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้นะครับ อาจมีความผิดพลาด หรือมีอะไรที่ติดขัดไปบ้างก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ทำขึ้นมานะครับ เอ่อ เป็นเวลานานแล้วนะครับ ก่อนที่จะมามีคลิปก่อนหน้านั้นอีกนะครับ แต่ค่อนข้างติดขัดในเรื่องการตัดต่อแล้วก็การอัดเสียงนะครับ ก็ถ้าหากมีข้อผิดพลาดประการใดทางเราก็ขออภัยด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ อย่าลืมติดตามช่องเราด้วยนะ